ดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนอะไรวะเนี่ยเรื่องกลิ่นถูกต้อง เรื่องเสื้อผ้าแล้วหนึ่งเรื่องการซักผ้าแล้วใช่ไหมทุกอย่างโอเคกลิ่นมันดีแต่แบบไม่ต้องประโคมความหอมเข้าไปโอ้โหฉีดปกติฉีดน้ำหอม1ปั๊มแต่วันนี้คืออะไรว้าวเลยฉีดโอ้โหจากได้หนึ่งจากได้สอง <laughs> นึกออกไหมซอกคอเขาบอกให้ฉีดอะไรฉีดมาเลยข้อมือโอ้ยแล้วก็มิจิ <laughs> ไม่ต้องไปฉีดให้มิจิน้องพี่ว่ามันเยอะไปนึกออกไหมเพราะว่ามิจิน้องกับน้ำหอมมันเป็นส่วนประกอบที่มีแอลกอฮอล์นะเว้ยทุกคนมันไม่ได้ทำมาเพื่อฉีดมิจิโดยตรงเพราะฉะนั้นมันจะมีผลิตภัณฑ์สำหรับมิจิเองหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นก็ได้เพียงแค่รักษาให้มันสะอาดทำความสะอาดอย่าให้มันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แค่นั้นก็พอแค่ไม่ให้มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เช่นกลิ่นของหมักดองที่กินเข้าไปเยอะช่วงนั้นเดทแรกคืออะไรส้มตำรา ก็คือจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีผลโดยตรงหรอกแต่ถามว่ามันมีผลไหมมันก็แอบมีผลนิดนึงพวกของหมักของดองอ่ะนึกออกปะอาหารเนี่ยเวลาหมักปุ๊บมันจะมีพวกกลุ่มเคมีที่มันเปลี่ยนอ่ะอาหารที่มันมีหมู่เคมีที่มันเปลี่ยนไปแล้วมันทำให้เกิดกลิ่นพวกหมู่อัลดีไฮด์ต่างๆสอนเคมีเด็กไม่ได้มีความรู้อะไรรู้แค่นี้ ก็แบบว่าเปลี่ยนมุมต่างๆแต่ว่ามันไม่ได้มีผลแบบโดยตรงที่แบบโอ้โหกินที่ปากแล้วจะไปโผล่ตรงนั้นเลยทีเดียวแต่หมายถึงว่ามันก็มีผลต่อต่อมเหงื่อต่างๆที่มันจะขับกลิ่นเหล่านั้นออกมาแล้วตรงน้องมิจิของเราอ่ะมีรูขุมขนมีต่อมมีกลิ่นได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นห่วงเขาก็งดอาหารหมักดองไปก่อนสักระยะช่วงนึงถ้าเตรียมตัวใช่ไหมและสองก็คือทำความสะอาดน้องล้างน้องเหมือนที่พี่บอกในคลิปกันก่อนที่บอกว่าล้างน้องล้างหน้าน้องพอไม่ต้องถึงขนาดว่าล้วงคอน้องล้างคอน้องแบบโอ้โหนึกออกไหมล้างด้านนอกพอไม่ต้องสวนล้างอันนี้คือหมอเขาแนะนำมาเลยนะเว้ยอันนี้เคยดูรายการหมอเขาก็แนะนำว่าไม่ต้องสวนล้างเพราะว่ามันจะไปล้างพวกเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อะทิ้งไปด้วยเชื้อจุลินทรีย์ที่เขาอยู่ของเขามาเป็นชนพื้นถิ่นนึกออกไหม อย่าไปล้างเขาออกใช่ไหมพี่ขอบคุณข้อมูลทุกคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาดีมากขอบคุณมากอย่าประโคมน้ำหอมลงไปเด็ดขาดใช่ไหมมันไม่ดีนึกออกไหมแล้วอะไรนะฉีดน้ำหอมที่มิจิลงลิ้นทีหนึ่ง Chanel Number 5 แกไม่ต้องฉีดมิจิบางคนอ่ะฉีดจริงเว้ยบางคนอ่ะต้องการสร้างความประทับใจแต่กลายเป็นว่าฉุนขึ้นคอไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคป่ะล่ะเพราะปกติทุกคนฉีดน้ำหอมแล้วดมใกล้ขนาดนั้นป่ะล่ะไม่ ขอแค่ว่าอย่าให้มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์กลิ่นไม่พึงประสงค์ไม่ใช่ให้กลิ่นเหม็นด้วยนะเว้ยกลิ่นหอมกลิ่นฉุนที่มากเกินไปก็คือไม่พึงประสงค์เหมือนกันอ่ะอันนี้คือเตรียมตัวสำหรับครั้งแรกใช่ป่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ถ้าเป็นไลฟ์ก็คือวันเสาร์ 3 ทุ่มแต่ยังไม่ได้บอกว่าเสาร์ไหนก็คอยติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะจะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย